สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน มาพบกับครูอ้อนะคะ คุณครูผู้สอนในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ นักเรียนคะ นี่เป็นคลิปการเรียนการสอนออนไลน์ของเราครั้งที่ สี่สิบสี่ แล้วนะคะ ก็จะตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในคลิปที่ผ่านมานะคะ นักเรียนได้เรียนกันในเรื่องของอักษรนำ นั่นก็คือเรื่องสุดท้ายของบทที่หกค่ะ เมื่อเราจบบทแล้วนะคะเราก็จะทำการสอบ เราจะเรียนกันสองบทสอบหนึ่งครั้งนะคะ ซึ่งในบทที่หกนี้จะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สาม เอ๊ะ มีแค่บทที่หกอย่างเดียวหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะ ว่าหน่วยการเรียนรู้ที่สามเนี่ย ชื่อหน่วยว่าผูกพันภาษา หน่วยการเรียนรู้ที่สามจะมีเรื่องอะไรบ้างที่เราเรียนกันไป เดี๋ยวครูทบทวนให้ไปดูกันเลยค่ะ แบบทดสอบหน่วยที่สาม ชื่อหน่วยผูกพันภาษา ก็จะประกอบไปด้วยบทที่ห้า เรื่องทำดีอย่าหวั่นไหว มีข้อสอบทั้งหมด สิบห้า ข้อนะคะนักเรียน และบทที่หก เรื่องพลังงานคือชีวิต ก็จะมีข้อสอบทั้งหมด สิบห้า ข้อ รวมแล้ว สามสิบ ข้อ สามสิบ คะแนนค่ะนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในแต่ละบทไม่ว่าจะเป็นบทที่ห้าหรือบทที่หกครูอ้อได้ออกข้อสอบเรื่องอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ บทที่ห้า เรื่องทำดีอย่าหวั่นไหว ออกข้อสอบทั้งหมด สิบห้า ข้ออย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะคะ ออกเรื่องอะไรบ้างนั้น ก็คือเนื้อเรื่องทำดีอย่าหวั่นไหวค่ะ อ่านเสริม เรื่องไตร่ตรองก่อนเชื่อ และก็อ่านเพิ่มเติมความหมายคำศัพท์นั่นเองนะคะ ออกในเรื่องของคำคล้องจองและกรสี่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบทที่หกครูออกเรื่องอะไรบ้างค่ะ ไปดูกันนะคะ บทที่หก เรื่องพลังงานคือชีวิต ออกข้อสอบ สิบห้า ข้ออย่างที่บอกไว้เมื่อกี้เหมือนกันนะคะ ออกเกี่ยวกับเนื้อเรื่องพลังงานคือชีวิตค่ะ อ่านเสริมการใช้โทรทัศน์ให้ประหยัดพลังงาน ออกเกี่ยวกับการอ่านเพิ่มเติมความหมายนั่นก็คือคำศัพท์นั่นเองนะคะ และออกเกี่ยวกับคำควบกล้ำและเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของอักษรนำ นักเรียนคะ ก่อนที่จะไปทำแบบทดสอบกัน ครูว่าจะมีคลิปทบทวนความรู้ในเรื่องของคำคล้องจอง กรสี่ คำควบกล้ำ และอักษรนำ สี่เรื่องนะคะ ให้นักเรียนได้เรียนรู้ก่อนทำแบบทดสอบค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ ไปกันเลย
คำคล้องจองคือ คำที่มีเสียงสัมผัสกัน ซึ่งเป็นคำที่ประสมสระเสียงเดียวกัน ถ้ามีตัวสะกด ก็ต้องเป็นตัวสะกดมาตราเดียวกันค่ะ คำคล้องจองสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภท คือ คำคล้องจองที่ไม่มีตัวสะกด แต่มีเสียงสระเหมือนกัน คำคล้องจองที่มีตัวสะกด มีเสียงสระและเสียงตัวสะกดเหมือนกัน คำคล้องจองที่ไม่มีตัวสะกด เรามาดูตัวอย่างคำกันก่อนค่ะ ม้า คล้องจองกับคำว่าป่า ยา คล้องจองกับคำว่าฟ้า แม่ คล้องจองกับคำว่าแต่ ไป คล้องจองกับคำว่าไฟ ดู คล้องจองกับคำว่าปู พี่ คล้องจองกับคำว่าจี้ เด็กๆสังเกตคำเหล่านี้นะคะ จะมีการออกเสียงสระเหมือนกันค่ะ คำคล้องจองที่มีตัวสะกด เรามาดูตัวอย่างคำในมาตรากงกันก่อนค่ะ ลิง วิ่ง จริง กลิ้ง นิ่ง ต่อไปค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำในมาตรากลมนะคะ ลม ก้ม ส้ม จม นม เด็กๆสังเกตคำเหล่านี้นะคะ จะมีการออกเสียงสระและออกเสียงตัวสะกดเหมือนกันค่ะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าคำที่คล้องจองกันนี้ มีเสียงสระและเสียงตัวสะกดเหมือนกัน แต่มีเสียงวรรณยุกต์ต่างกันได้ ซึ่งจะมีพยัญชนะต้น หนึ่งหรือสองตัวก็ได้นะคะ คำคล้องจองที่มีสองพยางค์ เรามาดูตัวอย่างคำกันก่อนค่ะ รำพัน วันใหม่ ใหญ่ยิ่ง วิ่งวุ่น พัน คล้องจองกับคำว่าวัน ใหม่ คล้องจองกับคำว่าใหญ่ ยิ่ง คล้องจองกับคำว่าวิ่ง โชคดี มีสุข ลุกนั่ง ฟังเพลง ดี คล้องจองกับคำว่ามี สุข คล้องจองกับคำว่าลุก นั่ง คล้องจองกับคำว่าฟังค่ะ คำคล้องจองที่มีสามพยางค์ เรามาดูตัวอย่างคำกันก่อนค่ะ นาฬิกา เสียงฮาเฮ ไกวเปลน้อง กา คล้องจองกับคำว่าฮา เฮ คล้องจองกับคำว่าเปล รู้จักให้ ตั้งใจเรียน อ่านเขียนดี ให้ คล้องจองกับคำว่าใจ เรียน คล้องจองกับคำว่าเขียนค่ะ คุณค่าของคำคล้องจอง มีประโยชน์ในการใช้แต่งบทร้อยกรองให้ไพเราะค่ะ
กลอนสี่ หนึ่งบทมีสี่วรรค วรรคละสี่คำ การอ่านแต่ละวรรคจะแบ่งเป็นสองช่วงจังหวะ ช่วงจังหวะละสองคำ สัมผัสคืออะไร สัมผัสคือลักษณะบังคับที่ใช้คำที่มีเสียงคล้องจองกัน หนึ่ง สระเสียงเดียวกัน กรณีเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกด เช่น ตา สัมผัสกับปลา ขา ลา คา มา หา ฮา คล้องจองกันด้วยคำที่ประสมด้วยสระอา ใส สัมผัสกับใหญ่ ให้ ไร้ ไม่ ไม่ ใส ใส ประสมกันมีความคล้องจองกับคำที่ประสมด้วยสระไอ อ่านออกเสียงไอ สัมผัสบังคับกลอนสี่ แผนผังฉันทลักษณ์กลอนสี่ ให้นักเรียนสังเกตที่สีส้มนะคะ คำสุดท้ายของวรรคแรกจะสัมผัสกับคำที่สองของวรรคที่สอง ให้ดูสีส้มเป็นหลักนะคะ คำสุดท้ายของวรรคที่สอง สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สาม กรณีที่มีตั้งแต่สองบทขึ้นไป จะมีสัมผัสระหว่างบทคือ คำสุดท้ายของวรรคที่สี่ สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สองของบทถัดไป ดูที่เส้นสีม่วงได้เลยนะคะ ตัวอย่างกลอนสี่ เจ้าช้างตัวใหญ่ มีใบหูยาว งานั้นสีขาว แวววาวสวยใส ใหญ่ คล้องจองกับคำว่าใบ ยาว คล้องจองกับคำว่าขาวและวาว วอนไหว้บูชา เทพาอารักษ์ ซึ่งทรงปกปัก พิทักษ์ผืนป่า ชา คล้องจองกับคำว่าพา รัก คล้องจองกับคำว่าปักและทัก
คำควบกล้ำ รอเรือ ลอลิง วอแหวน คำควบกล้ำ คือ คำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน เรียกว่า พยัญชนะควบกล้ำ ประสมด้วยสระตัวเดียวกัน จะออกเสียงกล้ำกันทั้งสองตัว พยัญชนะที่นำมาควบกล้ำได้แก่ รอเรือ ลอลิง วอแหวน คำที่มีพยัญชนะควบกล้ำมีสองชนิด หนึ่ง คำควบกล้ำแท้ ประกอบด้วย พยัญชนะ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ควบกับพยัญชนะตัวอื่น และออกเสียงพยัญชนะสองตัวพร้อมกัน ตัวอย่างคำ เช่น ครัว กลับ กว้าง ปรับปรุง เปลี่ยนแปลง ตรากตรำ ปลากราย เป็นต้น สอง คำควบกล้ำไม่แท้ คือ พยัญชนะรอเรือควบกับพยัญชนะตัวอื่น แล้วอ่านออกเสียง พยัญชนะต้นตัวแรกเพียงตัวเดียว หรือออกเสียงซอ เช่น ทรง อ่านว่าทรง ทราย อ่านว่าทราย จริง อ่านว่าจริง
อักษรนำ คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกันประสมสระเดียวกัน แต่ออกเสียงเป็นสองพยางค์ โดยพยางค์ต้นออกเสียงเหมือนมีสระอะผสมอยู่ครึ่งเสียง และพยางค์หลังออกเสียงตามสระที่ประสมอยู่ค่ะ อักษรนำแบ่งได้เป็นสองลักษณะนะคะ ลักษณะที่หนึ่งอ่านออกเสียงเป็นพยางค์เดียว ลักษณะที่สองอ่านออกเสียงเป็นสองพยางค์นั่นเองค่ะ เรามาดูอักษรนำที่อ่านออกเสียงเป็นพยางค์เดียวกันนะคะ เมื่อหอนำนำอักษรต่ำเดี่ยว หรืออนำยอ จะไม่อ่านออกเสียงพยางค์หลัง ตามที่เสียงหอนำหรืออนำยอนะคะ เรารู้ความหมายของอักษรนำกันแล้ว เราจะมาดูคำที่มีหอนำกันนะคะ นักเรียนอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ คำที่มีหอนำงอ ได้แก่คำว่า งอก หงาย และแหงน คำที่มีหอนำยอ ได้แก่คำว่า หญิง ใหญ่ และย่า คำที่มีหอนำนอ ได้แก่ หนี หนู หนัก คำที่มีหอนำมอ ได้แก่ หมอ หมี หมาย คำที่มีหอนำยอ ได้แก่ หยิก หยุด แย่ คำที่มีหอนำรอ ได้แก่ หรือ หรอก หรูหรา คำที่มีหอนำลอ ได้แก่ หลาน หลับ หลงไหล คำที่มีหอนำวอ ได้แก่ หวาน หวี และแหวนค่ะ อันดับต่อไปนะคะ จะเป็นตัวอย่างคำที่มีอนำยอนะคะ เรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ คำที่มีอนำยอจะมีทั้งหมด สี่คำด้วยกัน นักเรียนจำไว้ดีๆนะคะ คำที่หนึ่ง อย่า คำที่สอง อยู่ คำที่สาม อย่าง และคำที่สี่ อยากค่ะ ท่องจำไว้ง่ายๆ อย่า อยู่ อย่าง อยาก ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อันดับต่อไปเราจะมารู้ความหมายอักษรนำที่อ่านออกเสียงเป็นสองพยางค์กันนะคะ พยางค์แรกจะอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียง พยางค์หลังจะอ่านออกเสียงตามสระที่ประสม และออกเสียงวรรณยุกต์ตามพยัญชนะตัวแรก มีหลักสังเกตดังนี้ค่ะ เรามาดูอักษรนำที่อ่านออกเสียงเป็นสองพยางค์ ตัวอย่าง อักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว เสียงของพยางค์ที่สองจะเปลี่ยนไปตามอักษรที่เป็นตัวนำ เช่น สง่า อ่านว่า สง่า ฉลาด อ่านว่า ฉลาด ขยาย อ่านว่า ขยาย นักเรียนสังเกตนะคะ คำที่อยู่ทางซ้ายมือจะไม่ปรากฏหอหีบเลยใช่ไหมคะ มันจะปรากฏก็ต่อเมื่อเราเขียนเป็นคำอ่าน ตัวอย่างที่สอง อักษรนำที่มีอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว เสียงของพยางค์ที่สองจะเปลี่ยนไปตามอักษรที่เป็นตัวนำ เช่น ตลก อ่านว่า ตลก จรวด อ่านว่า จรวด อร่อย อ่านว่า อร่อย เช่นเดียวกันนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ เวลาเอามาเขียนคำอ่านจะปรากฏรูปหอหีบนั่นเองค่ะ
นักเรียนได้ชมคลิปทบทวนในเรื่องของคำคล้องจอง กลอนสี่ อักษรควบกล้ำ และอักษรนำกันไปแล้ว สี่เรื่องนี้เป็นเรื่องของหลักภาษาที่อยู่ในบทที่ห้าและที่หกนะคะนักเรียน ซึ่งเป็นเรื่องค่อนข้างยากที่ครูอ้อสอนนักเรียนภายในหนึ่งชั่วโมง แต่ตอนนี้นักเรียนได้ชมคลิปทบทวนไปอีกหนึ่งครั้ง ครูอ้อคิดว่าคงไม่ยากสำหรับการทำแบบทดสอบสำหรับนักเรียนแล้วนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะนักเรียนครูอ้อขอนักเรียนตั้งใจในการทำข้อสอบ อ่านให้ออก พยายามสะกดคำให้ได้นะคะ แล้วก็วิเคราะห์โจทย์ให้ดีนะคะ ขอให้นักเรียนโชคดีในการทำข้อสอบค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะนักเรียน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย